ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธนำวิถีระยะไกลที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก AGM หนึ่งร้อยห้าสิบแปด JASSM มันคือระบบที่โดดเด่นไม่เพียงแค่ในด้านสมรรถนะอันล้ำหน้า แต่ยังรวมไปถึงการออกแบบที่เน้นความลับ ทำให้มันทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูงในสถานการณ์การรบยุคใหม่ เมื่อมองจากภายนอก JASSM ดูโฉบเฉี่ยวและออกแบบมาเพื่อภารกิจโดยเฉพาะ ตัวเครื่องยาวประมาณ สิบสี่ ฟุตมีรูปทรงอากาศพลศาสตร์ที่ลดแรงต้านและช่วยในการพรางตัว พื้นผิวเรียบเนียนและปีกกางออกหลังจากถูกยิงออกไป ทำให้มันกระทัดรัดเมื่อติดตั้งบนเครื่องบิน การเคลือบผิวภายนอกถูกออกแบบเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยาก ทุกสัดส่วนและเส้นสายของมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความลับ ความมั่นคงและประสิทธิภาพในการบิน ด้านสมรรถนะคือจุดที่ JASSM แสดงศักยภาพได้อย่างชัดเจนมันติดตั้งหัวรบขนาด หนึ่งพัน ปอนด์สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรในรุ่นมาตรฐานและมากกว่า เก้าร้อย กิโลเมตรในรุ่นพิสัยไกลนักบินสามารถยิงได้จากระยะปลอดภัยโดยไม่ต้องเข้าสู่น่านฟ้าอันตราย ระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ให้ระยะบินไกล เสียงเบาและลดการปล่อยความร้อนเมื่อทำงานร่วมกับระบบนำวิถี จี พี เอส และการเล็งแบบอินฟราเรดทำให้มันโจมตีได้อย่างแม่นยำแม้จะเจอกับเป้าหมายที่ป้องกันแน่นหนา ตัวมันถูกออกแบบให้ทะลุทะลวงแนวป้องกันศัตรู บินต่ำและโจมตีโดยแทบไม่มีการเตือนล่วงหน้า แม้มันจะไม่ใช่ยานที่เราสามารถนั่งเข้าไปได้ แต่ภายในของ JASSM ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยทั้งระบบนำทางอวิโอนิกและหัวรบถูกจัดวางอย่างกระทัดรัดและป้องกันอย่างแน่นหนา อิเล็กทรอนิกส์ยังถูกเสริมความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณ ทำให้มันรักษาเส้นทางได้แม้อยู่ในพื้นที่ที่ถูกก่อกวน สำหรับราคา JASSM แต่ละลูกถือว่าสูงมากสะท้อนถึงความซับซ้อนของมันโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วยขึ้นอยู่กับรุ่นและการผลิตถึงจะแพงแต่ด้วยประสิทธิภาพและความอยู่รอดที่มันมอบให้ ทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการขีดความสามารถในการโจมตีอย่างแม่นยำ นี่คือการรีวิวเชิงลึกของ AGM หนึ่งร้อยห้าสิบแปด JASSM Missile ที่ทั้งโฉบเฉี่ยวทรงพลังและก้าวล้ำทางเทคโนโลยีแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ยังคงผลักดันขีดจำกัดของระบบป้องกันสมัยใหม่ได้ต่อไป ขอบคุณที่รับชม Turbo Car อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมการเจาะลึกเครื่องจักรและสมรรถนะอีกมากมาย